ผมจะพามาลองขี่รถยืนดูนะครับเพื่อนผมก็ยังไม่เคยขี่เลยนะว่ารถยืนมันเป็นยังไงนะผม ก็ใช้เครื่อง mio โครง mio มา ดี ไอ วาย มาเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็ใช้ปั๊มบนอิตาลีด้วยนะเฟี้ยวจริงๆ
ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมวิดีโอผมนะครับเพื่อนๆสล็อตเก้าเก้าเก้านะครับผมตอนนี้ผมไปเจอเกมหนึ่งมาจากเว็บนี้ครับเพื่อนๆมันคือเกมสล็อตอโรมานะครับผมนี่คือวันเนี้ยผมได้ลองไปเล่นดูอะแล้วคือแบบว่ามันแตกง่ายมากๆเพื่อนๆเหมือนเว็บกำลัง bug นะครับผมคือแบบว่าเพื่อนๆแบบ spin spin ไปเลยนะคือแบบเนี่ยโบนัสมันแตกง่ายมากนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะผม add ไลน์ แอดสล็อตเก้าเก้าเก้าไปนะครับแล้วก็โปรโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมถ้าบอกมาจากช่องผมนะ เติมสองร้อยรับฟรีสี่ร้อยนะครับเพื่อน
โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนผมและชาวเฟลเยนและชาวเลดฟิงทุกคนผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์เลดฟิงนะครับผมก็วันนี้ผมจะพามาลองขี่รถยืนดูนะครับเพื่อนผมก็ยังไม่เคยขี่เลยนะว่ารถยืนมันเป็นยังไงนะผม ก็คันนี้เป็นรถยืนของ ร้านเจ๊หญิงนะครับผมก็เป็นแบบว่าที่ผมถามเจ๊มาคือมันเป็นรถโครงรถ mio คันหนึ่งเอาขึ้นมาทำใหม่นะผมเป็นรถคันคันหนึ่ง ก็คือใช้เครื่อง mio โครง mio มา ดี ไอ วาย มาเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็ใช้ปั๊มบนอิตาลีด้วยนะเฟี้ยวจริงๆปั๊มหน้านี่ก็แมงสาบนะผมโอ้เป็นไงรถยืนนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราลองไปขี่ชิวๆกันดูนะถ้าแบบสไตล์รถยืนมันขี่ชิวได้ไหม อืมก็จากที่ลองขี่มาตอนนี้นะผมขี่มาพักนึงละก็จะเป็นจุดล่อสายตาของน้องหมาแถวนี้มากเลยนะเพื่อน ก็ชิลดีเว้ยแต่มันเมื่อยอ่ะ <laughs> อันนี้ ไปต่อดีกว่า เลี้ยวลงไฟนี่เนาะ ไฟเลี้ยวเปิดได้ไหมเนี่ยอ๋อไฟเลี้ยวเปิดไม่ได้เอา ไอ้เวร ขี่ขึ้นอันนี้เฉยเลย แม่ feel รถยืนนี่มันดีจริงๆ เฮ้ยแล้วถ้ากูนั่งอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่งบลูทูธ ไอ้เวรทำไปได้ไงเนี่ย เอาละเอาละเจ้าที่เหล่านี้มองกูละ แม่ง ข้างหน้าแบบมีเจ้าที่อยู่ประมาณสามสี่ตัวนะครับเพื่อน ขอผ่านหน่อยนะจ๊ะ นั่งขี่ด้วย ไม่เชื่อนั่งขี่เฟี้ยว <laughs> นั่งขี่ครับกูนั่งจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น เฮ้ยเหี้ย แม่งโคตรแรง เฮ้ยเริ่มเมื่อยแล้วเว้ย พวกบานขายใหญ่อยู่ ก็ feel รถยืนนะเพื่อนมันแบบมันเป็นรถขี่ชิลมากกว่ามันไม่ใช่รถขี่ซิ่งนะเพื่อนแต่ถามว่าทำไมไม่ปกติรถยืนมันจะเป็นรถไฟฟ้าใช่ป่ะแต่ก็แบบว่าอันนี้เราแบบใช้แบบเป็นเครื่องยนต์เนี่ยมันจะได้แรงๆหน่อย โอ้ยยืนขี่วะ นั่งขี่ได้ไหมเนี่ยขอลองนั่งหน่อย เออเอาดินั่งขี่ไป นั่งขี่ไป โอ้ยยืนไหมเนี่ย เออก็ก็ดีนะ feel รถยืนนะครับ โอเค ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเพื่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมใครอยากดูรีวิวคลิปรถยืนก็ดูช่องเจ๊เลย นะบ๊ายบาย